สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูยี่ในรายวิชาสุขศึกษาอีกแล้วนะคะ ทุกวันศุกร์เราก็จะเจอกันใช่ไหมคะ ซึ่งครูยี่ก็มาในรูปแบบคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะคะอ่าถ้านักเรียนพร้อมแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
นักเรียนคะวันนี้นะคะ ครูยี่ก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือประกอบคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ อยู่ที่หน้า ยี่สิบสอง ถึงหน้า ยี่สิบสี่ นะคะอ่าเรามาดูตัวชี้วัดของเรื่องนี้กันค่ะ ก็คืออธิบายธรรมชาติของมนุษย์นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะเรียนในหัวข้อเรื่องช่วงวัยต่างๆของมนุษย์นะคะ แล้วก็การเกิดแก่เจ็บตายนั่นเองท่านนั่นเองนะคะ นักเรียนถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะคะ มนุษย์เนี่ยมีการเกิด และร่างกายเจริญเติบโตตามวัยใช่ไหมคะ เริ่มจากวัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่และก็เข้าสู่ช่วงวัยสุดท้ายของชีวิตนะคะ นั่นก็คือวัยชรา แล้วก็มีอาการเจ็บ ป่วยจนตายนะคะ ซึ่งเป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเราควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนั่นเองนะคะ ซึ่งช่วงวัยต่างๆของมนุษย์เนี่ยเมื่อมารดาตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ ก็จะมีการฝังตัวอ่อนของไข่ที่ปฏิสนธิแล้วในมดลูกนะคะ ตัวอ่อนที่อยู่ในท้องมารดาเนี่ยจะใช้เวลาในการเจริญเติบโตประมาณ เก้า เดือนเลยนะคะ นักเรียนที่เราอยู่ในท้องคุณพ่อคุณแม่ จนกระทั่งถึงกำหนดคลอดออกมาเป็นมนุษย์นะคะ แล้วก็จะมีการเจริญเติบโตตามลำดับนะคะอ่า ทั้งรูปร่างสัดส่วนนะคะ ตลอดจนกระดูกกล้ามเนื้อรวมทั้งมีน้ำหนักส่วนสูงเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มีอะไรบ้าง อ่าเด็กที่คลอดออกมานะคะเขาเราก็จะเรียกว่า วัยทารกนะคะ แล้วก็จะมีวัยก่อนเรียน มีวัยเรียนนะคะ แล้วก็วัยรุ่นอ่าวัยผู้ใหญ่ แล้วก็สุดท้ายก็คือวัยผู้สูงอายุหรือว่าวัยชรานั่นเองนะคะอ่ะเราไปดูกันเลยค่ะว่าวัยทารกเนี่ยคือช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งปีนะคะ เป็น วัยที่ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะยังช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะคะ นักเรียนอ่ะครูยี่ลืมบอกไปนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนช่วยจดบันทึกข้อความที่มันสำคัญสำคัญลงในสมุดให้ครูหน่อยนะคะ ไม่ต้องจดตามทั้งหมดนะคะอ่าจดตามที่เราเข้าใจนะคะ สรุปย่อๆนะคะอ่ะนักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ก็คือวัยก่อนเรียนนะคะ วัยก่อนเรียนก็คือช่วงอายุตั้งแต่หก อ่า หนึ่งถึงหกปีนะคะ เป็นวัยที่เจริญเติบโตรวดเร็วมากนะคะ เดินและวิ่งได้คล่องแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมีความซุกซนอ่าตอนเด็กๆใครมีความซุกซนบ้างจำได้หรือเปล่าว่าระหว่างหนึ่งถึงหกปีเนี่ยตัวเองเนี่ยมีความซุกซนไหมดื้อไหมอ่าแล้วก็ต่อไปไม่ชอบอยู่นิ่งนะคะ สามารถช่วยเหลือตนเองได้บ้าง เช่นการรับประทานอาหารอ่าการอาบน้ำแปรงฟัน มีใครที่หกขวบแล้วยังรับประทานอาหารเองไม่ได้ไหมคะ มีให้คุณพ่อคุณแม่ป้อนไหมเอ่ย ยังมีใช่ไหม มีบางคนนะเนี่ยใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นหกขวบเนี่ยขึ้นไปเนี่ยควรที่จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในบางเรื่องแล้วนะคะ อย่างเช่นรับประทานอาหารเนี่ยอาบน้ำอย่างเงี้ยแปรงฟันไม่ควรให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแล้วนะคะ อย่างใส่เสื้อผ้าเนี่ยเราควรใส่เองได้แล้วปสองใครยังทำไม่ได้อีก มีไหม มีคนที่ยังทำไม่ได้ไหมในนี้ยังให้คุณแม่คุณพ่ออ่ายังให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยไหมคะ ต้องมีแน่ๆแหละครูยี่ว่านะอ่ะปสองแล้วนะคะ เราต้องรู้จักทำเองแล้วนะคะ ไม่ใช่น้องปหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้อายุจะแปดขวบแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นได้แล้วนะคะ ใครที่ยังทำไม่ได้ก็ค่อยๆหัดทำไปนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเราก็เป็นเองนะคะ จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลย ก็คือวัยเรียนนะคะ นักเรียนอ่ะวัยเรียนคือช่วงอายุตั้งแต่เท่าไหร่คะ ตั้งแต่หกถึงสิบสองเลยนะคะ ตั้งตั้งแต่หกถึงสิบสองปีนะคะ เป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายใช่ไหมคะ อย่างเช่นมีน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ สามารถเรียนรู้และก็เข้าใจสิ่งต่างๆนะคะะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจสิ่งต่างๆนะคะ เพื่อดูแลตัวเองได้แล้วใช่ไหมคะ ช่วงวัยเรียนเนี้ยตอนอายุหกขวบก็เริ่มจะเข้าอนุบาลแล้วใช่ไหมคะ อนุบาลหนึ่งเนาะ แล้วก็เริ่มมาอนุบาลสอง อนุบาลสาม แล้วก็ปหนึ่ง ปสอง ปสาม ใช่ไหมคะ ต่อไป เรามาดูวัยรุ่นกันนะคะอ่ะวัยรุ่นคือช่วงอายุตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบ ปีนะคะ เป็นช่วงที่มีการเจริญเติบโต แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางเพศอย่างชัดเจน มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ชอบอยู่ร่วมกับกลุ่มเพื่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปวัยผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่คือช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะคะ เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ แล้วก็มั่นคง เป็นวัยที่ต้องทำงานแล้วก็มีครอบครัวได้แล้วนะคะ ช่วง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีเนาะ ก็เป็นช่วงที่ต้องทำงาน นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูวัยสุดท้ายคือวัย ผู้สูงอายุนะคะ หรือเราเรียกว่าวัยชรานั่นเองนะคะ ก็จะมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ สภาพร่างกายเนี่ยก็จะเสื่อมลงแล้วใช่ไหมคะ เดินก็ช้า คิดก็ช้า สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง บางคนก็ใช้ไม้เท้าใช่ไหมคะ อ่า บางคนก็เดินไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงละ อ่า เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยมันเสื่อมสภาพลงแล้วนะคะ เป็นวัยที่ต้องการความรักมากเลยนะคะ นักเรียน สำหรับวัย ชราเนี่ยเราจะต้องให้ความรัก อ่ะ ให้ดูแลเอาใจใส่นะคะ อย่างเช่นใครที่มีคุณตาคุณยายหรือว่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่ด้วยนะคะ นักเรียนอย่าปล่อยปละละเลยนะคะ เพราะว่า อ่า คุณตาคุณยายเนี่ยเขาจะ ช่วงอายุที่ค่อนข้างมากแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าน้อยใจแล้วเนี่ยต้องการความรักจากลูกหลานมาดูแลนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล คนชราหรือว่าดูแลคุณปู่คุณย่าของเราเนี่ยให้ดีที่สุดนะคะ ต่อไปเรามาดูการเกิดแก่เจ็บตายกันค่ะ มนุษย์เนี่ย จะมีธรรมชาติของชีวิตใช่ไหมคะ ก็คือได้แก่การเกิด อ่า เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ใช่ไหมคะ พอแก่แล้วก็ต้องเจ็บป่วยใช่ไหมคะ สุดท้ายก็ต้องตายเสียชีวิตนั่นเองนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ นักเรียนไม่มีใครเกิดมาเนี่ยไม่ตายนะคะ นักเรียนแต่ต้องตายทุกคนขึ้นอยู่กับว่า อ่า จะใช้ชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ บางคนเนี่ย อ่า ป่วย ตายตั้งแต่ อ่า เสียชีวิตตั้งแต่ตอนอายุ ต้นๆ อ่ะ ยี่สิบ ก็ไปละ บางคน ยี่สิบ ก็ป่วยไปละ บางคนก็อาจจะอยู่นานถึงร้อยปีนะคะ ก็จะมีบางคนที่อายุร้อยกว่าปีก็มีนะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูการเกิดดีกว่าค่ะ เริ่มจากการเกิดเนาะ ทารกเนี่ยเป็นวัยเริ่มต้นของชีวิตเลยนะคะ มนุษย์เนี่ยมีการเริ่มต้นชีวิตจากการที่คุณแม่เนี่ยตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ ประมาณ เก้า เดือน แล้วก็จึงคลอดออกมาเป็นทารกนั่นเองนะคะ ต่อไปการแก่นะคะ วัยผู้สูงอายุเนี่ย มนุษย์เนี่ย เติบโตไปตามวัยนะคะคือการจากทารกใช่ไหมคะพอทารกปุ๊บก็เป็นวัยก่อนเรียนวัยก่อนเรียนก็กลายเป็นวัยเรียนวัยรุ่นใช่ไหมคะวัยผู้ใหญ่จนถึง วัยสูงอายุหรือวัยชรานั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะก็คือการ เจ็บนั่นเองนะคะจากการเจ็บป่วยนั่นเองนะคะการเจ็บป่วยเนี่ยคือเกิดขึ้นได้ทุกวัยนะคะตั้งแต่เด็กเลยก็คือป่วยเป็นไข้นะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะหากไม่รู้จักดูแลหรือปฏิบัติตนด้วยความประมาทนะคะ อ่า ต่อไป การตายนะคะการตายคืออะไรการตายก็คือการเป็นเป็นการสิ้นสุดชีวิตตามธรรมชาติของมนุษย์แล้วนะคะและเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกวัยเช่นกันค่ะ โดยมีสาเหตุเช่นอะไรคะความเสื่อมโทรมของร่างกายการเจ็บป่วยนั่นเองนะคะความเสื่อมโทรมก็คือการที่เราเนี่ยอายุมากแล้วนะคะอายุมากแล้วเนี่ยมันก็ต้องเกิดร่างกายภายในร่างกายของเราเนี่ยเซลล์ข้างในเนี่ยมันก็เกิดการเสื่อมสภาพทรุดโทรมไปจนไม่สามารถ ทำงานได้แล้วนะคะก็ เลยต้องเสียชีวิตนั่นเองนะคะแล้วก็การเจ็บก็คือมีอาการเจ็บป่วยป่วยเป็นโรคต่างๆนะคะอย่างเช่นโรคมะเร็งโรคเบาหวานอ่าอย่าง ล่าสุดนี้ก็คือโควิดใช่ไหมอันตรายมากเลยใช่ไหมคะโควิดเนี่ยที่สำคัญนะคะเพราะว่าเกิดขึ้นกับทุกวัยนะคะตั้งแต่วัยเด็กยันวัยชราเลยโดยเฉพาะวัยเด็กกับวัยชราเนี่ยอันตรายมากนะคะกับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วถ้าป่วยเป็นโควิดนี่คืออาการค่อนข้างหนักกว่าคนที่มีสภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ อ่าต่อไปก็คืออุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุอย่างเช่นอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางเรืออย่างเงี้ยอาจจะเกิดรถชนกันเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้นะคะถ้ารอดมาก็ดีไปนะคะแต่ถ้า ไม่รอดก็คือไปเลยค่ะเสียชีวิตเลยนะคะ ต่อไป การเกิดแก่เจ็บและตายนะคะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่เราสามารถดำรงชีวิตยาวนานและมีความสุขได้ด้วยการดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็จิตใจให้สมบูรณ์แล้วก็แข็งแล้วก็ทำสิ่งต่างๆด้วยความไม่ประมาทนะคะสรุปนะคะการ เกิดและการเจริญเติบโตเนี่ยจนกระทั่งถึงวัยสูงอายุเนี่ยรวมทั้งการเจ็บป่วยแล้วก็การตายที่อาจเกิดขึ้นได้กับทุกวัยเนี่ยถือเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วนะคะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นั่นเองนะคะอ่ะเนื้อหาของเราวันนี้ไม่ได้เยอะนะคะก็จบลงแล้วเนาะก่อนจบโรอ่ะก่อนที่เราจะ บายบายกันในสัปดาห์นี้นะคะครูยิกก็มีคลิปวิดีโออยากจะให้นักเรียนดูนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
การเจริญเติบโตของมนุษย์ คุณรู้หรือไม่มนุษย์มีพัฒนาการในการเคลื่อนไหวแต่ละช่วงวัยแตกต่างกัน การเจริญเติบโตและพัฒนาการทางร่างกายมีความสำคัญกับการประกอบกิจกรรมและฝึกทักษะต่างๆเป็นอย่างมากครับ ซึ่งการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นั้นจะเปลี่ยนแปลงเป็นขั้นตั้งแต่วัยแรกเกิดจนเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ เพศชายและเพศหญิงจะแตกต่างกันตรงที่เพศหญิงจะบรรลุนิติภาวะเร็วกว่าเพศชายประมาณสองปี โดยในช่วงวัยทารกจะมีการเจริญเติบโตทางด้านความสูงอย่างรวดเร็ว และค่อยๆพัฒนาเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ โดยแบ่งช่วงการเจริญเติบโตได้เป็นสี่ช่วงครับ ช่วงที่หนึ่ง ช่วงวัยทารกและวัยเด็กตอนต้น การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว ช่วงที่สอง ช่วงวัยเด็กตอนกลาง การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ช่วงที่สาม ช่วงวัยก่อนวัยรุ่น การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว ช่วงที่สี่ ช่วงวัยรุ่น การเจริญเติบโตจะช้าลงและค่อยๆพัฒนาจนกระทั่งมีส่วนสูงเท่ากับผู้ใหญ่ การเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดเกิดขึ้นในวัยใด สัดส่วนร่างกายของมนุษย์ในวัยเด็กจะต่างจากสัดส่วนของวัยผู้ใหญ่เป็นอย่างมาก เนื่องจากร่างกายมีการเจริญเติบโตเร็วช้าไม่เท่ากันครับ ในวัยทารก สัดส่วนของศีรษะจะมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับส่วนสูง ศีรษะของเด็กแรกเกิดมีความยาวหนึ่งในสี่ของความสูง ขณะที่ศีรษะในวัยผู้ใหญ่จะมีความยาวหนึ่งในหกของความสูง วัยทารก สัดส่วนของขาจะสั้น มีความยาวหนึ่งในสามของความสูง แต่เมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ขาจะมีความยาวหนึ่งในสองของความสูง จะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตและพัฒนาการทางร่างกายในแต่ละช่วงวัย จะมีอัตราส่วนของการเจริญเติบโตที่ไม่เท่ากัน สัดส่วนร่างกายของเด็กในวัยที่ต่างกัน จึงมีผลต่อการฝึกทักษะกลไกการเคลื่อนไหวของเด็กเป็นอย่างมาก ตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงขนาดของศีรษะในวัยเด็กจะเกี่ยวเนื่องกับการทรงตัวในการวิ่ง ทำให้เด็กวิ่งได้ไม่ดีนัก เนื่องจากเด็กในวัยนี้มีสัดส่วนของศีรษะที่ใหญ่ มีสัดส่วนของขาที่ค่อนข้างสั้น หรือช่วงวัยก่อนวัยรุ่น การเจริญเติบโตจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว ทำให้มีสัดส่วนของแขนและขาที่ยาว ทำให้เกิดความงุ่มง่าม เนื่องจากการประสานสัมพันธ์ระหว่างประสาทสั่งการกับกล้ามเนื้อ ยังทำได้ไม่ดีพอ การเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด หรือการเจริญเติบโตของร่างกายที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว จะเกิดขึ้นในช่วงวัยก่อนวัยรุ่น การเจริญเติบโตในช่วงนี้จะเพิ่มทั้งในด้านของน้ำหนัก และส่วนสูงเป็นอย่างมาก สำหรับเพศหญิง การเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด จะเริ่มต้นเมื่ออายุประมาณ สิบถึงสิบสอง ปี ส่วนเพศชายจะเริ่มต้นเมื่ออายุประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ปี ในช่วงวัยนี้พลังงานส่วนใหญ่ในร่างกายจะถูกนำไปใช้เพื่อการเจริญเติบโต ดังนั้นการทำกิจกรรมต่างๆ หรือการออกกำลังกายที่มีความหนัก จะส่งผลต่อพลังงานที่จะนำไปใช้ในการเจริญเติบโตได้
อ่ะคลิปวิดีโอที่ครูยี่นำมาให้นักเรียนดูจะสามารถทำให้นักเรียนเข้าใจ มากขึ้นนะคะถึงธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ถ้ายังไงวันนี้ครูยี่ก็ต้องไปแล้วขอตัวบ๊ายบายก่อนนะคะเด็กๆ
เปิดเผยสิบ วิธีง่ายๆ ช่วยให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยและคุณสามารถทำตามได้ทันทีเลยนะครับหนึ่งก็คือคุณควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ สาเหตุก็เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณมีสุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่าย ๆ และถ้าหากว่าคุณกินอาหารไม่ครบห้าหมู่ หรือว่าคุณกินอาหารบางหมู่มากเกินไป หรือมากเกินความต้องการของร่างกายแล้วแล้วก็อาจจะทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้นั่นเองนะครับผมสำหรับข้อสองก็คือคุณควรกินข้าวเป็นอาหารหลักเรื่องนี้ผมว่าคุณทำได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคนไทยเรากินข้าวเป็นอาหารหลักกันอยู่แล้ว และถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบกินข้าวขาวแล้วแล้วก็ผมก็มีคำแนะนำอีกอย่างก็คือ คุณควรกินข้าวกล้องบ้าง สลับมื้อกับการกินข้าวขาวก็ได้นะครับ เพราะว่าข้าวกล้องนั้นมีสารอาหารและคุณประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าข้าวขาวนั่นเอง และตอนนี้แม้ว่าคุณจะกินข้าวแล้ว แต่ว่าคุณก็ควรที่จะกินผักและผลไม้ด้วย คุณก็คงรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าผักและผลไม้นั้นมีวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆ ที่ร่างกายต้องการอยู่เป็นจำนวนมากและนอกจากนี้แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย ซึ่งช่วยป้องกันโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งก็ตาม และสิ่งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการกินผักและผลไม้ก็คือ ภายในผักและผลไม้นั้นมีไฟเบอร์ หรือใยอาหารสูง ซึ่งช่วยให้ระบบขับถ่ายของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งช่วยป้องกันโรคริดสีดวงทวารและป้องกันการท้องผูกได้อีกด้วย และอาหารอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณรับประทานให้มากๆก็คือเนื้อปลา เพราะว่าเนื้อปลานั้นเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญและยิ่งไปกว่านั้นก็คือเนื้อปลามีไขมันต่ำมาก แต่ถึงแม้ว่าจะมีไขมันอยู่บ้าง แต่ก็เป็นเพียงไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัว ซึ่งช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้อีกด้วยนะครับ และเนื้อปลาก็ยังให้พลังงานน้อยกว่าเนื้อสัตว์อื่นๆ แม้ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันก็ตาม และตอนนี้นอกจากเนื้อปลาแล้วผมก็อยากจะแนะนำให้คุณดื่มนมเป็นประจำอีกด้วย สาเหตุก็เพราะว่านมมีแคลเซียมสูงและแคลเซียมก็เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อกระดูกและฟันและคนเรานั้นก็ควรที่จะได้รับปริมาณแคลเซียมอย่างน้อยๆก่อวันละประมาณ แปดร้อย มิลลิกรัม ถ้าหากคุณนึกไม่ออกว่า แปดร้อย มิลลิกรัมนั้นมันเยอะแค่ไหน มันก็คือการดื่มนมประมาณ สามถึงสี่ แก้วนั่นเอง แต่สำหรับผู้สูงอายุนั้นร่างกายต้องการแคลเซียมที่มากขึ้น ซึ่งก็คือประมาณวันละ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม ก็เท่ากับที่คุณดื่มนม ห้าถึงหก แก้วนั่นเองนะครับ แต่ยังไงก็ตามแคลเซียมก็ยังมีอยู่ในอาหารอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียวผลไม้ปลาตัวเล็กๆ กุ้งและถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ เป็นต้น มาถึงตอนนี้คุณก็คงรู้แล้วนะครับว่าเรื่องอาหารนั้นจำเป็นมากแค่ไหน แต่สิ่งที่จำเป็นก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เพราะคุณต้องเลือกกินอาหารที่มีไขมันต่ำด้วย ถ้าคุณกินของที่มีไขมันสูงอย่างเช่นอาหารทอดต่างๆ นอกจากจะทำให้คุณอ้วนได้แล้ว ยังทำให้เกิดโรคต่างๆ ได้ง่ายได้อีกด้วย และนอกจากเรื่องของไขมันแล้ว คุณก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวานจัดเค็มจัด เพราะว่าถ้าหากคุณกินอาหารที่มีรสจัดเกินไปก็จะทำให้เสียสุขภาพได้ โดยวิธีง่ายๆ เช่น พยายามหลีกเลี่ยงการเติมเครื่องปรุงบางอย่างลงในอาหาร เช่น เกลือ น้ำปลา น้ำตาล เป็นต้น เพื่อสุขภาพของคุณและยังทำให้คุณมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นได้อีกด้วย เรื่องของเครื่องดื่มก็สำคัญเหมือนกัน คือคุณควรงดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ คุณก็น่าจะรู้นะครับ ว่าการที่คุณดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำทุกวันจะทำให้มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายแรงต่างๆ ได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคตับแข็ง โรคมะเร็งหลอดอาหาร โรคแผลในกระเพาะอาหาร โรคความดันโลหิตสูง และนอกจากนี้แล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ง่ายอีกด้วย และถ้าหากคุณขับรถขณะที่คุณกำลังเมาก็ถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายอีกด้วยนะครับ นอกจากเรื่องของการกินแล้วเรื่องของการออกกำลังกายก็สำคัญไม่แพ้กัน เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงแล้วคุณควรออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยๆวันละ สามสิบ นาที เพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อของคุณ ซึ่งวิธีการออกกำลังกายก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็นการเล่นโยคะ การขี่จักรยาน หรือคุณอาจจะเปิดเพลงอยู่ในบ้านแล้วก็เต้นแอโรบิกก็ยังได้ และถ้าเป็นเวลาที่คุณตื่นนอน คุณก็สามารถยืดเส้นยืดสายได้อีกด้วย ก็จะช่วยให้คุณมีความกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นได้ด้วยนั่นเองนะครับนอกจากเรื่องของการออกกำลังกายแล้วสิ่งที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องนี้ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ คุณควรสร้างนิสัยในการนอนหลับให้เป็นเวลา เพราะว่าถ้าหากคุณทำได้เมื่อถึงเวลาแล้ว คุณก็จะรู้สึกง่วงนอนขึ้นมาได้เอง และจะทำให้คุณนอนหลับได้ง่าย เพราะว่าร่างกายของคุณสามารถเรียนรู้ได้ว่าตอนนี้คือเวลาที่คุณจะต้องเข้านอนได้แล้ว และในเวลาที่คุณนอนหลับร่างกายและอวัยวะต่างๆ ก็จะได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่อีกด้วยเพียงแค่คุณทำตามคำแนะนำต่างๆในคลิปวิดีโอนี้ คุณก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน และถ้าหากว่าคุณชื่นชอบสิ่งดีๆที่ได้รับ ผมก็ขอให้คุณติดตามช่องนี้ และกดแชร์ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะครับผม
นักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่ครูยี่สอนนักเรียนก็หมดเท่านี้นะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านเนาะครูยี่ไม่สั่งการบ้านนะคะ แต่ว่านักเรียนอาจจะเลคเชอร์อาจจะบันทึกเนื้อหา ลงไปให้ครูหน่อยนะคะ เพื่อที่เป็นความรู้เรานั่นแหละ จะได้เอาไว้อ่านนั่นเองนะคะ ทบทวนความรู้เราแล้วก็นักเรียนมีโทรศัพท์ใช่ไหมคะ มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลได้นะคะ นอกเหนือจากในหนังสือ หรือว่านอกเหนือจากที่ครูยี่ได้อธิบายได้สอนไปนะคะสำหรับวันนี้ครูยี่จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอ่ะลืมบอกไปว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ให้ครูยี่ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนั่นเองนะคะ ซึ่งครูยี่อาจจะไม่ได้ลงแค่ การสอนในเนื้อหาวิชาสุขานะคะ อาจจะมีความรู้เพิ่มเติมเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเผื่อถ้ามีเวลาว่างครูยี่ก็อาจจะอัพลง YouTube ช่อง CoCoNUT ของครูยี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูยี่จะอัพลงนักเรียนก็จะสามารถเข้าไปดูนะคะ อาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจไม่ได้เกี่ยวกับวิชาสุขะ แต่ว่าเป็นเกร็ดความรู้รับรองว่านักเรียนจะได้ความรู้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ครูยี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ หรือว่าสัปดาห์หน้านั่นเองค่ะ